ต่อไปเป็นของคนราศีกรกฎนะคะ มาดูกันนะคะว่าคนราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้นะคะไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ มีจุดเด่นอะไรหรือมีต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเป็นอย่างไรคนราศีกรกฎนะคะ ส่งกระแสจิตมาเลยค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ ราศีกรกฎนะคะ โอ้โห ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากผู้ใหญ่นะคะ ในเรื่องของงานนะคะนะคะ งานดีค่ะนะคะแปดไม้ลอยจากฟ้าด้วยนะคะ งานดีมากนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะคะเพจอฟวานนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่า เป็นคนที่มีอำนาจมีวาสนาเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะคะ ที่จะมอบหมายงานให้กับท่านนะคะ เด่นในเรื่องของงานนะคะ แล้วก็มีหุ้นส่วนคู่สัญญาทีมงานในเดือนนี้นะคะ ให้การสนับสนุนอยู่นะคะ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านต้องตัดสินใจนะคะ อย่างเด็ดขาดด้วยนะคะ เห็นไหมคะแปดไม้ลอยจากฟ้านะคะค่ะอาจจะมีบางเรื่องนะคะที่ทำให้ท่านเครียดนะคะ อาจจะมีการขัดแย้งเกิดขึ้น อาจจะมีอุบัติเหตุนะคะ หรืออาจจะมีความ อะไรกระทันหันเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้นะคะค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าท่านจะทำธุรกิจลงทุนใดๆนะคะ สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ มีคนให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลย รวมทั้งสนับสนุนทั้งเรื่องแรงกายและแรงเงินด้วยนะคะทุกสิ่งอย่างค่ะให้ท่านเปลี่ยนไปเลยนะคะ ปรับไปเลยตามหน้างานได้เลยนะคะ ถือว่าปรับเปลี่ยนได้เลย ไม่มีอะไรที่น่าเสียหายนะคะ ถ้ามัน ง่ายก็ง่าย ถ้ามันยากก็ยากแก้ไขไปตามสถานการณ์เลยนะคะนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้แบบฉิวเฉียดเลยนะคะ ถ้าจะบอกว่าเรื่องของการสอบการเรียนหรือใดๆก็ตามนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะเพราะนั้นถือว่าคนราศีกรกฎนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะค่ะ รวมทั้งเรื่องของการงานนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีนะคะอ่ะการงานเมื่อกี้พูดไปแล้ว มาดูการเงินการเงินยังไม่ขึ้น เรามาดูการเงินคนราศีกรกฎกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ คนราศีกรกฎอยากทราบเรื่องการเงินนะคะ ส่งกระแสจิตมาเลยค่ะ อ่ะ มา คนราศีกรกฎค่ะ โอ้โห อาจารย์จะบอกยังไงดีนะ ให้กำลังใจไหมคะ นะคะ การเงินในเดือนนี้นะคะ ยังไม่ smooth นะคะ ยังไม่ smooth เท่าที่ควรนะคะ แต่อาจารย์จะบอกอย่างนี้ค่ะ มีโอกาสมีช่องทางที่จะทำให้ท่านได้นะคะ หรือท่านมีอยู่แล้วอะแต่ท่านก็แบบเอออยากจะอยากจะเรียกว่าแบบอยากจะเอาไปลงทุน อยากจะทำอะไรกำลังคิดหาช่องทางอยู่ จงใช้ความรู้ความสามารถของคุณให้เต็มที่ เพราะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว The Magician ใบนี้เลยนะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะ คุณสามารถใช้ความรู้ความสามารถในการ ทำเงินหาเงินได้เลยนะคะ รวมทั้งค่ะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีพระสงฆ์องค์เจ้าใดๆก็ตามนะคะ อาจจะนิมิตหมายให้คุณได้ประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินในเดือนนี้ด้วย ยินดีด้วยนะคะสำหรับคน ราศีกรกฎในเรื่องของการเงินค่ะ ปัญหามีอุปสรรคมีแต่ผ่านได้ค่ะ มาดูค่ะ การเงินแล้วสุขภาพค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูนะคะ อ่าสุขภาพในเดือนนี้นะคะ เอ่อมีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ในการที่จะใช้เงิน นะคะ หรือได้เงินจากเรื่องของสุขภาพ เช่นเงินจากประกันชีวิต ก็ได้นะคะ หรือต้องจ่ายเงินในเรื่องของการประกันชีวิตเอ่อที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพทั้งหลายทั้งปวงอะนะคะ ด้วยนะคะ ก็ถือว่าสุขภาพของคุณในเดือนนี้นะคะ ก็นิ่งๆอยู่ไม่เป็นอะไรนะคะ ก็คุณก็เอ่อก็คือสุขภาพคุณก็พยายามดูแลตัวเองนะคะ พยายามไม่เครียดอันนี้ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ The Ace of Wands ขึ้นนะคะ ก็คือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสุขภาพแข็งแรงดีค่ะนะคะค่ะ ต่อไปดูเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ คนราศีกรกฎความรักเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ คนราศีกรกฎนะคนที่มีคู่แล้ว คนที่กำลังหมายปองใครอยู่ หรือคนที่เป็นโสดยังไม่มีคู่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อาจารย์จะให้ความหมายอย่างไรบ้างสำหรับสามกลุ่มนี้ในเรื่องของความรักค่ะ นะคะ อ่ะ ได้แล้ว นะคะ ชายสูงวัยมาบ่อยมากเลยในวันนี้นะคะ ไพ่ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วก่อนเนาะคนที่มีคู่แล้วเนี่ยคู่ของคุณนะคะก็เป็นคนดีค่ะในเดือนนี้นะคะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่มีความสงบเสงี่ยมนะคะ อบอุ่นดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรคะทำงานนะคะตั้งใจทำงานนะคะอย่างสม่ำเสมอนะคะออกแรงในการทำงานดีนะคะแล้วก็มีโอกาสนะคะ ที่จะเขาเรียกว่า ถ้าคนที่ยังยังไม่มีคู่เนาะค่ะ The Death ขึ้นเนี่ยนะคะกับ Queen of Wands ขึ้นเนี่ยนะคะอันเนี้ยมีโอกาสนะคะที่จะได้ผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะให้การแนะนำให้การสนับสนุนหรือแนะนำ คนให้คนโสดนะแล้วอันเนี้ยบอกได้เลยว่าปุตตะคนที่ ที่ผู้ใหญ่แนะนำให้เนี่ย มีมีความ เป็นคนสดสดใสร่าเริงนะคะสดชื่นแล้วก็มีนิสัยแบบเด็กๆหรืออายุเด็กกว่าเราหรือน้อยกว่าเรานะคะหรือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะแล้วก็ The Death ขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าความรักของเรานะคะ สีไม้คล้องพวงมาลัยดีไหมดีนะคะดีแต่การดีนี้เนี่ยอาอาจารย์จะบอกอย่างนี้ค่ะเราสามารถจะ The Death อ่ะ ต้องปรับความคิดให้จูนให้ตรงกันปรับ mindset ให้ตรงกันบางทีอะค่ะความความคิดบางอย่างมันอาจจะไม่ลงรอยกันมันก็เลยทำให้แบบเหมือนอยากจบหรือว่า หยุดการคุยหรือหยุดการติดต่อหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราได้ปรับ mindset หรือได้คุยกันหรือได้ปรับจูนเข้าหากันนะคะก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะแน่นอนค่ะฟันธงเลยค่ะนะคะนี่คือความรักนะคะสำหรับคนราศีกรกฎค่ะมาดูโชคลาภค่ะคนราศีกรกฎมีโชคลาภไหมเอ่ยในเดือนกันยายนนี้มาดูกันค่ะ สายเสี่ยงโชคทั้งหลายมาดูกันเลยนะคะ ตั้งจิตค่ะ โอ้โห คนราศีกรกฎคะเอ่อ มันมีเงินก้อนใหญ่อยู่ในมืออะนะคะเอ่อถ้าจะบอกว่าจะเสี่ยงโชคอะ ได้หรือเปล่านะคะ คาดว่าโชคลาภมาจากการลงทุน นะคะมาจากการลงทุนนอกจากมาจากการลงทุนแล้วเนี่ยค่ะเอ่อ The Tower น่าจะมาจากมรดกก็ได้มาจากสิ่งที่เสียไปแล้วหรือมาจากมาจาก การที่มีอะไรที่มันเกิดกระทันหันนะที่เราคาดคิดไม่ถึงอย่างนี้มากกว่านะคะ ที่จะ ที่จะมากกว่าที่จะเป็นการเสี่ยงโชคแต่ว่าเงินที่ได้เนี่ย โชคลาภเนี่ยเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆเลยนะคะก้อนใหญ่มากเลยมาจากการลงทุนนะคะหรือมาจากสิ่งที่ ที่เสียนะคะมาจากมรดกมาจากประกันอุบัติเหตุมาจากอะไรได้หมดเลยนะคะน่าจะมาจากทางนั้นมากกว่าการเสี่ยงโชคค่ะนะคะนี่คือ นี่คือ โชคลาภของคนราศีกรกฎก็ครบถ้วนนะคะสำหรับคนราศีกรกฎนะคะ